ผมจะไปเยือนถึงถิ่นครับ คลิปแรกที่ผมจะได้เจอทรงเช้งนะครับผมเขาเรียกว่าสไตล์ไหนครับ
ทรงเชงครับผม
อันนี้คือ original เลยลำบากถนนหรือว่าตำรวจ
ครับถ้าจะใช้งานจริงๆลำบากครับเออทั้งสองอย่างเลยครับเออทั้งสองอย่างเลยครับ
ชาวมอขอขอเสียงเลยครับ ตรงนี้เอาเชี่ยไม่มีไฟเลี้ยว อุ้ย
คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาเหยียดหรือบูลลี่ใดๆทั้งสิ้น โปรดดูคลิปนี้ด้วยความสนุกนะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่ากันอีกแล้วนะครับโฟกัสสี่ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้นะครับอยากจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็เรียกร้องกันมาเนาะสำหรับเวฟทรงเชงอะครับแต่ว่าผมเนี่ยหาไม่ได้เลยนะทุกคนเออผมหาไม่ได้จริงๆนะครับในกทมหรือว่ารังสิตนะทุกคนอันนี้ต้องขออภัยจริงด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยเขาก็ทักมาแต่ว่าเขาไม่กล้าขับมาทุกคนอยู่ต่างจังหวัดถ้าโดนยกมันก็ไม่คุ้มไงดังนั้นวันนี้ครับทุกคนผมจะไปเยือนถึงถิ่นครับบอกเลยว่าต่อให้ไกลแค่ไหนแต่เพื่อชาวโมโตพาซ่าผมก็ทำได้ครับเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าวันนี้มันจะจบที่ไหนนะครับผมระหว่างโคราชขอนแก่นหรือกาฬสินธุ์นะครับทุกคนผมจะไปให้ทุกคนจริงๆเพื่อที่เอาคอนเทนต์ให้ทุกคนดูเดี๋ยวไปดูรถก่อนแล้วกันวันนี้ผมเอาเบนซ์กลับด้วยนะทุกคนบอกเลยค่าน้ำมันไปกลับมีไม่ต่ำกว่า ห้าพัน แน่นอนนะก่อนชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยงั้นเดี๋ยวตอนนี้ออกเดินทางกันเลยแล้วกันไป โอเคครับทุกคนตอนเนี้ยคืออยากจะบอกว่าผมไม่แน่ใจเพราะว่าน้องที่อยู่โคราชอ่ะเขาบอกว่ารถที่หามาได้อ่ะมันเสีย เออมันเสียแล้วก็คือหาสองคนอ่ะเป็นเป็นแก๊งกันนะแล้วคืออยู่อู่ทั้งหมดเลยทีนี้ผมก็เลยเสียว่าเฮ้ยกูจะมาเสียรอบไหมเนี่ยค่าน้ำมันแบบแพงมากเหมือนกันนะแล้วเบนซ์กลับมาด้วยเครื่อง เอ็ม จี อะครับก็มีแผนสำรองครับถ้าสมมติว่าที่โคราชไม่ได้ถ่ายก็อาจจะไปถ่ายที่หาถ่ายที่แถวขอนแก่นนะครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราออกตามล่าหาทรงเชงกันต่อไปแล้วกันไป โอเคครับทุกคนก็พักที่นี่คืนหนึ่งนะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นว่าผมทำเพื่อทุกคนเลยนะที่โคราชหารถไม่ได้ครับเพราะว่าน้องๆเขาไม่ได้ทักกันมาไงแต่เมื่อวานบอกเลยโคราชสนุกมากนะครับน้องๆมีน้องๆ เอฟ ซี พาไปเที่ยวนะครับก็ให้สติกเกอร์แล้วก็มีอะไรวะผมก็พาไปเลี้ยงนะครับผมก็อยากจะบอกว่าเมื่อคืนสนุกมากนะครับมีน้องๆแบบ เอฟ ซี อะไรเงี้ยตามมาจาก ไอ จี แล้วก็เพื่อนของน้องๆก็ตามกันมาเยอะเลยนะครับก็พาไปเที่ยวสนุกมากครับทุกคนไว้มีโอกาสเดี๋ยวแวะมาใหม่เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตอนนี้เราเดินออกเดินทางนะครับตอนแรกจากกรุงเทพมาโคราชปุ๊บตอนนี้เราหารถได้ที่ขอนแก่นครับทุกคนแล้วขับคันนี้เมื่อวานน้ำมันจะหมดแล้วด้วยแต่ต้องบอกด้วยนะทุกคนว่าพิเศษนะครับเพราะว่าคนที่เราจะไปหาวันนี้เนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะเขาทำช่องชื่อว่าโคตรสุดเพราะว่าพอดีมีน้อง เอฟ ซี ของผมเนี่ยเม้นมาว่าพี่ต้องไปถ่ายช่องนี้เออต้องไปถ่ายรถของช่องนี้สุดจัดไปงั้นเดี๋ยวตอนนี้ออกเดินทางไปเจอกันที่ ขอนแก่นกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ขอนแก่นแล้วนะครับขับมาทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสาม กิโลกับค่าน้ำมันเกือบ สามพัน บาทเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าทรงเชงที่หลายๆคนอยากดูเนี่ยมันจะตรงใจหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะทุกคนผมมีแผนถ่ายทรงเชงเนี่ยในละแวกนี้แหละหมายถึงว่าในระยะเวลานี้แหละแต่ไม่รู้ว่าคลิปไหนจะลงก่อนลงหลังแต่คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมจะได้เจอทรงเชงนะครับผมเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า reaction แรก first impression จะเป็นยังไงแล้วก็มันจะถูกใจทุกคนหรือเปล่าหรือว่าเพราะหลายคลิปที่ผมเอามาออกเขาบอกมันไม่ใช่ทรงเชงครับมันเป็นทรงตลออยากได้ร้อยสิบไอครับวันนี้จัดให้ครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปเจอตอนถึงเลยละกันเพิ่งทริปเลยไม่ถึงสักทีไปโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ถึงแมปแล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งร้อยเมตรเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าเราจะได้ขับคันไหนอะเดี๋ยวต้องให้พี่เขาสอนขับด้วยนะอ๋อนี่ไงโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่มขนะครับผมมขอนแก่นนะครับเดี๋ยวเราพามาดูดีกว่าว่าตัวแรงวันนี้เรามาเจอกับอะไรครับว่าเราเดินทางมาเกือบห้าร้อยกิโลเพื่อสิ่งนี้ครับผมไป
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันลายนะน้องเดี๋ยวท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองศอกพี่ไม่มีแต่ถ้าสองทีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทีไม่มีผัวใช่ไหม
โอเคครับทุกคน อันนี้ก็พี่เจ้าของรถ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เขาทำช่องเหมือนกัน
ใช่ครับโคตรเอา
ชื่อ
Racing ครับผม
อ่า พอดีผมอ่ะโพสต์โพสต์ไว้ เพราะว่าเมื่อวานผมไปโคราชมา ผมโพสต์ว่ามีทรงเชงอยู่โคราชหรือเปล่า พี่ก็บอกว่าช่องนี้เลยครับ ช่องนี้เลยครับ แนะนำก็บอกผมก็เลยว่าผมที่ผมทักมาว่าอยู่โคราชหรือเปล่า
อ๋อ ครับครับครับ
อยู่ขอนแก่น
ใช่ครับ
ขับมาอีกสองร้อยโลครับทุกคน เพื่อสิ่งนี้เลย เพราะว่าอ๋อผมครับก็เป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้มาถ่ายด้วยนะครับผมแล้วดูรถครับ
ปลื้มใจ ครับผม ครับ
อันนี้คือร้อยสิบครับ
ใช่ครับเป็นเวฟร้อยสิบ
นี่ครับอันนี้คือตรงสเปคคนดูเลย
ใช่ครับ
ปกติเขาจะเขาไม่เล่นร้อยยี่สิบห้ากันหรอป่ะถ้าเป็นทรงเนี้ย
ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับถ้าเป็นทรงนี้นะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นร้อยสิบ
ใช่ครับส่วนใหญ่เป็นร้อยสิบเลย
อันนี้เขาเรียกว่าสไตล์ไหนครับ
ทรงเชงครับผม
อันนี้คือ original เลย
ใช่ครับหรืออีกในหนึ่งก็คือวัยรุ่นโครงไก่
อันนี้คือโครงไก่ อ๋อที่เขาพูดกัน
ใช่ฮะใช่ครับผม
ไอ้แค่ได้ของของจริง เพราะว่าตอนแรกเอ้ยที่ผมกดหาใน YouTube อะเขียนว่าเว็บทรงเชง
ครับ
ขึ้นช่องพี่เลย
เอาละครับ
ใช่
แม่
ก็เลยแบบน่าจะของแท้แล้ว เพราะปกติมันขับถนนไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับค่อนข้างที่จะลำบากครับ
ลำบาก
ใช่ครับถ้าจะใช้งานจริงๆลำบากครับเออทั้งสองอย่างเลยครับเออทั้งสองอย่างเลยครับผมทั้งคนขับทั้งเออตำรวจเลยฮะ
ลำบากถนนหรือว่าตำรวจ อ๋อ ก็เลยวันนี้ก็เลยเอามาพื้นที่ปิด
ใช่ครับผมใช่
อ่า มาเป็นพื้นที่ปิด วันนี้มอก็ไม่ไม่เปิดด้วย
ไม่เปิดด้วยครับ
อ่า ก็เลยแบบขออนุญาตใช้สถานที่แล้วก็ขออนุญาตรถพี่ด้วยคราวนี้แต่งแต่งอะไรเอาคร่าวๆเลยแล้วกันครับ
ใช่ครับผม เอาแบบย่อๆแบบห่อๆสั้นๆเลยนะครับจัดทรงลงล้อครับผม
อ่าที่แบบ จากทรงลงล้อ
ท่อดัง
โอ้โห ดูท่อก่อน
เครื่องไม่พังวิ่งได้สไตล์โครงไก่
อันนี้ท่อน่าจะลั่นน่าดูละ
ครับผมเอาเรื่องอยู่ฮะ
เอาเรื่อง แล้วปกติแบบเครื่องนี่อะไรเขาเรียกยังไง
เขาเรียกว่าเป็น step ยอดฮิตของวัยรุ่นดีกว่าใช่ครับก็คือสเต็ปห้าสามร่างเดิมเขาจะเรียกกันอย่างนี้
อ่า ห้าสามล่างเดิม
ใช่ครับก็คือลูกห้าสิบสามมิล
อันนี้ผม อ๋อห้าสามมิล
อ่าใช่ครับ
อันนี้ผมเอาน้ำมาหยดตรงนี้ได้ปะ
ได้ครับแต่ก็จะขี่ไม่ได้นะฮะ
แล้วปกติมันขับเหมือนรถปกติเลยปะหรือว่า
ขับเหมือนรถปกติไหมเหรอครับแม่พูดยากครับผมถ้าจะขับเหมือนรถปกติถ้าเทียบกับสภาพแบบนี้กับรถปกติก็คงจะต่างกันมากใช่ครับก็คงต่างกันมากเหมือนกัน
ครับ ต่างกันมาก
ใช่ครับผม
แล้วเกียร์ตบเหมือนกัน
เหมือนกันฮะเหมือนกัน
อ่าตบลงเหมือนกัน
ใช่ครับใช้งานเหมือนกันเลยอย่าบอกว่าจะเอาไปรับสาวนะครับ
อ่า <laughs>
แบบคันเขียวนะไม่เอา
แล้วรวมๆคันนี้พี่แต่งกี่บาท
โอ้โหถ้ารวมๆเหรอครับก็มีน่าจะประมาณครึ่งแสนครับ
ครึ่งแสน
ใช่ครับเพราะว่ามันแต่งไปเรื่อยครับ
แต่งไปเรื่อยมันงอกไปเรื่อย
ใช่ครับเหมือนเอ่อเป็นรถของอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจารย์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นรถสายวิจัยฮะ
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้ถามถึงช่องผมแล้วว่าเคยดูช่องผมหรือเปล่า
เคย
คลิปไหนครับ
โอ้หลายคลิปเลยครับ
แต่วันนี้เดี๋ยวจะขอพี่ลองขับคือนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลย พี่ว่าผมจะรอดไหม
เฮ้ยมันมันมันไม่แรงครับได้แน่นอนได้แน่นอนได้แน่นอนไม่แรงครับไม่แรงไม่แรงครับผมไม่แรงครับ
ไม่แรงหรอ อ่าเดี๋ยวพี่เขาจะถ่ายคลิปเหมือนกันอย่าลืมไปดูช่องเขานะ
ได้ครับผมฝากด้วยนะครับผมโคตรเอา Racing
ไม่รู้คลิปไกลจะลงก่อนลงหลังนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอดูว่าผมไปขับแล้วมันจะเป็นยังไง คันนี้ไม่ต้องมีขาตั้งใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ทำไมครับ
อ๋อมันเป็นเอ่อสโลแกนของวัยรุ่นโครงไก่ครับขาตั้งห้ามใช้ครับ
คือจอดงี้เลย
ใช่ครับผมจอดนี้นะฮะ
สุดเกิน
มันสะดวกสบายในการเช็ดรถครับผมทั้งซ้ายและขวาครับผมพักเท้าสามารถ
อ๋อ อ๋ออ๋อลืมไม่ดีกูว่าเตะขาตั้งอีกแล้ว
<laughs>
อันนี้เราต้องสตาร์ทเท้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับสตาร์ทเท้าฮะ
แล้วเกียร์ดูไงครับ
ไม่มีฮะ
ใช้ใจดู
ใช้ใจดูครับผม
รถชนตาย ใช้ใจดูเกียร์ ออกแท้ ไอเนี่ยพี่แล้วไอเนี่ยท่าประจำเขาที่เป็นซูเปอร์แมนเขาทำยังไงพี่ทำเป็นปะ
อ๋อซูเปอร์แมนต้องเป็นเอ่อวัยรุ่นแบบ ทู ที ฮะ
มันเรื่องดูดีครับ
เอ่อสองจังหวะครับผม
สองจังหวะ
อ๋อโดดนอนใช่ไหมฮะอ๋ออันนั้นสองสองสองจังหวะครับผม
อ๋อแต่เวฟทำไม่ได้
เว็บทำได้ครับผมแต่ปวดหลังฮะ
อ๋อ
ใช่ครับผม
ต้องเป็นสองจังหวะ
ใช่อันนั้นสบายนะฮะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเอาไปขับกันให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไง โอเคครับทุกคนไปโอ้โหอันนี้คือเวฟทรงเชงโครงไก่ของจริงอ่ะอันนี้คือไม่ผิดโจทย์แล้วใช่ปะอันนี้คือไม่น่าผิดโจทย์แล้วนะ โอ้ยเอาเรื่องอยู่นะหลบเขาบอกให้หลบลูก เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อันนี้ครั้งแรกของผมเลยเนี่ยอุ้ยผมก็ไม่ชินเส้นทางด้วยดิ ไม่รู้ว่าไปหมดอะมอขอชาวมอขอขอเสียงเลยครับ เฮ้ยทำไมมันลื่นๆวะ ทำไมมันลื่นอุ้ยเบรกอยู่ไหนอ๋อเบรกอยู่ด้านนี้เฮ้ยดูลื่นๆลื่นๆแปลกๆ ไปไปไป จะโดนตำรวจรวบไปเนี่ยอันนี้ขับอยู่ในถนนปิดนะครับทุกคนขับได้ความเร็วไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอเคเราขับแค่สามสิบเก้า เอาจริงๆมันก็เหมือน เราขับเวฟทั่วไปเลยนะขับง่ายกว่าคันเขียวที่ผมเคยถ่ายก่อนเพราะคันนั้นมันมีคลัตช์เนี่ยคันนี้ไม่มีคลัตช์เดี๋ยวผมวนกลับก่อน เพราะผมก็ไม่ชินเส้นทางเหมือนกัน <laughs> ดูดิ อยากเอาไปขับมากรุงเทพมากเลยอ่ะถ้าผมไปขับกรุงเทพได้แล้วโอ้โหเกิดอ่ะผมบอกเลยเกิดของจริงแล้วนี่ผมเอาเสื้อพิชาติฟาร์มมาด้วยนะแต่ผมลืมใส่ว่ะไม่เป็นไรช่างมัน อุ้ยทำไมมันลื่นๆดิ้นๆวะเฮ้ยเสียว โอ้มันก็ขับไม่ได้ขับยากเหมือนที่ผมคิดนะคันนี้ขับง่ายอยู่นะเฮ้ยสาวมขอสาวมขอ สาวมขอจะมองหรือเปล่าเดี๋ยวดูดิ อ๋อคุณครูครับไม่ใช่สาวเอ้ยเอ้ยคุณครูก็สาวครับผมพูดผิด เอาผมเลยทางเข้าเหรอเป็นไงใครชอบคลิปนี้คอมเมนต์มาหน่อยครับ <laughs> แต่อยากเอาไปขับมองเทพมากเลยอ่ะมันน่าจะเฟี้ยวมากเลยนะคือบอกเลยว่าเกิดอ่ะบอกได้แค่ว่าเกิดแน่ๆถ้าเอาไปขับมองเทพอ่ะทรงเนี้ยไม่มีให้เห็นอ่ะบอกเลยว่าเห็นยากกว่าแลมโบอีกอ่ะ แต่อันนี้เรามาขับในถนนปิดนะครับเออชิบหายแล้วเขาเข้าไปตรงไหนกันวะตรงนี้เอาเชี่ยไม่มีไฟเลี้ยว รู้แล้วไฟไม่มีเขาเลยไม่ให้ขับ อุ้ยเฮีย โอ้ย <laughs> แต่ท่อเอาจริงๆนะนึกว่าท่อจะดังกว่านี้นะอันนี้ก็คือใช้ได้อยู่ไม่ไม่ดังมากไม่โวยวายนะครับขับแบบพอได้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าอันนี้คือไมค์ดิจิตอลนะครับเอาโทรศัพท์มาติดเอาผมไม่รู้ว่าขับเป็นเอ้าเฮีย ผมหาทางกลับไม่เจอ เอาเป็นว่าใครที่อยากดูคลิปที่ผมขับเล่นกับช่องโคตรเอาคอมเมนต์มาเดี๋ยวไปขับเล่นกับพี่แกด้วยอันนี้มาขับให้ดูเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับไม่ใช่ว่าผมมาห้าร้อยโลแล้วขับแค่นี้นะเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไป โอเคครับทุกคนเมื่อกี้วางอ๋อ
วางเลยฮะวางเลยฮะ วางได้
โอเค เมื่อกี้ไปขับมาเอาจริงๆมันไม่ได้ขับยากเหมือนในความคิดผมว่ามันขับยากเพราะว่าตอนแรกนึกว่ามันจะมีมีคลัตช์ไงอันนี้ไม่มีคือขับง่ายชิวๆเลยแต่ว่าลูกระนาดหลบแทบไม่ทัน
ครับ ใช่ ลำบากมาก
คลิปนี้ไม่ได้จบแค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปขับรถเล่นกัน
ได้ครับได้ได้ได้
อันนี้อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่เขาด้วยนะครับช่องชื่อว่าโมโตพาซ่าครับ
ครับเออเออครับครับครับโมโตพาซ่าครับผมครับ
โคตรเอาโคตรเอาไปดูกันได้นะครับใครสายซิ่งก็ไปติดตามกันได้โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ที่ไม่ให้ยืมรถมากเลยครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปขับเล่นกันเดี๋ยว
ครับผม ครับ ได้ครับผม
โอเคครับผมไปไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน